สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับผม วิกตอร์สงสัยวันผมมือใหม่ครับผม ก็จะมาสอนโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งครับผม เดี๋ยวขอ ผมจะมา สอนโปรแกรมหนึ่ง ชื่อว่า Lucky patcher ผมเป็นโปรแกรมโกง
วันนี้เธอยังเหมือนเดิม
โดย ไม่ต้องการ root ครับผม
สวยงามและสดใส
ไม่ต้อง root ก็สามารถโกงได้ครับผม
นานนานแม้จากกันไปด้วยน้ำตา
ก็ ก็คุณเวลาคุณจะซื้อพวกอะไรใช่ไหมครับ ที่ต้องใช้บัตรเครดิตทางของทาง
จดจำสายตา
บริการของทาง Play Store ไอโปรแกรมนี้จะทำงานอัตโนมัติขึ้นมาท
เสียงเธอที่อ่อนหัวา
นทีครับผม
น
เพื่อจะไป
ได้ย้อนความทรงจำนั้น
ถามว่า คุณจะโกงไหม
ให้หวนมา
กด yes มันก็จะทำงานโกงครับผม แต่ โหลดโปรแกรมมาไม่ใช่ว่าใช้ได้เลยต้องมีการที่ครับผม
เพ้อไปตามอารมณ์พัดพา
โอเค คุณเห็นโปรแกรมนี้ไหมอีรูปนี้
จึงไม่ตั้งใจให้เราได้สบตา
ครับผม กดเข้าไป
แต่ยิ่งเธอยิ้มและทำท่าที
จะมีแอปที่สามารถโกงได้ครับผม
อย่างที่เราคุ้นเค ย ฉันยิ่งย้ำและบอกตัวเองไว้
ไอ้แดงๆเนี่ยกับโครงสร้างอะไรพวกนี้ผมไม่แนะนำ
อย่าลืมความจริงที่เธอเคยทิ้งเราไปอย่าลืมความจริงที่มันไม่มีทางกับความรักที่เราต้องเจ็บและใช้น้ำตาล้างทุกอย่างให้ลบเลือน
ให้ไป โกงครับ เซิร์ฟเซิร์ฟ ก็โกงไปแล้วผม จะโกง อ่ากูจะไป เกมหาอะไรก็ไม่รู้ Open Menu for Printer
อย่าลืมว่าความจริงเป็นอย่างไร
กูเห็นตรงนี้ไหม กดเข้าไป เห็นลูกกุญแจที่ขีด อันที่สามไหม กดเข้าไป อันข้างล่างสุดครับ
ต้องหลบไม่มองสายตา
ปึก แล้วก็รอครับผม
ก็รู้ฉันยังอ่อนไหว
ยาวๆเลย ครับ
หากเธอล้ำใจและกลับไปเป็นเหมือนเก่า
ก็ถ้าเสร็จแล้วมันจะขึ้นเป็น pop-up เด้งขึ้นมา ว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไร
เพ้อไปตามอารมณ์พัดพา
เออมันจะ ขึ้นมาเป็นไฟล์เอ
และเธอคงไม่ตั้งใจที่เราได้สบตา
พี เค ที่ยังไม่สามารถติดตั้งได้มันก็จะถามว่าคุณจะต้องการลบและติดตั้งไหม
แต่ยิ่งเธอยิ้มและทำท่าทีอย่างที่เราคุ้นเคย
อะไรประมาณนี้ครับผม เร็วหน่อยเฮ้ย
ฉัน ยิ่งย้ำและบอกตัวเองไว้ อย่าลืมความจริงที่เธอเคยทิ้งเราไป อย่าลืมความจริงที่มันไม่มีทางกับความรักที่เราต้องเจ็บและใช้น้ำตาล้างทุกอย่าง
ครับผม อันนี้จะนานเลยเพราะว่ามันจะเจาะเข้าไปในทางโปรแกรมครับผม
ให้ลบเลือน
เพื่อไป
อย่าลืมว่าความจริงเป็นอย่างไร
หาอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ผม <laughs> รอแล้ว ขี้เกียจตัด ตัดได้ตัดไปเลยขี้เกียจตัด เวลา
อย่าลืมความจริงที่เธอเคยทิ้งเราไป ความจริง มันไม่มีทาง กับความรักที่เราต้องเจ็บและใช้น้ำตาล้างทุกอย่างให้ลบเลือนอย่าลืมว่าความจริง ความจริง ที่เธอทิ้งเราไปอย่าลืมความจริง
รอครับยาวๆรอเมื่อไหร่มันจะเสร็จก็ไม่รู้
ทางกับความรักที่เราต้องเจ็บและใช้น้ำตาล้างทุกอย่างให้ลบเลือนอย่าลืมว่าความจริงเป็นอย่างไร
ถ้าเป็นเกมใหญ่ขนาดนี้เกมใหญ่โอ้โห รอเลยครับ รอยันเช้าอ่ะถึงเช้าอ่ะ นี่เวลาตีสองกว่ายังไม่หาย เออ
Oh, oh,
ใครที่จะโกงแอปใหญ่ที่นี้นะครับ
oh, oh.
ต้องไปกดที่เวลาเยอะอะ มันนานอ่ามาละ จะขึ้น pop up นี้เด้งขึ้นมาผม อย่ากดโอเคนะ กดโอเคปุ๊บหาย ให้กดตรงนี้ครับ go to go to file โอเค จะขึ้นเป็นไฟล์ซ้อนเหมือนอย่างนี้ขึ้นมาครับผมตรงนี้ จิ้มไปเปิด มันจะถามขึ้นมาว่า นี่อะไรเนี่ย The code install application install readbase install system app delete file คือผมอ่านไม่ออกนะ ก็จะตรงนี้ครับผม หรือว่า the application system app
พยายามเท่าไรก็ยังกลับ
ยังไม่มั่นใจกดต่อไปก่อนครับ
มาตรงที่เดิมไม่เคยไปไหน
กดคำว่า install
พ้น
กด yes แล้วรอ
รู้แล้วว่าเลิกกันต้องอดทนเข้าใจว่ารักเธอมากแค่ไหนกับตอนนี
ไม่ได้ใช้แอปนานครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์ข้างล่างได้ครับผม
้ ยังคิดถึง
ยอมรับฟังทุกอย่างครับผม
เสียงหัวเราะและรอยยิ้ม
แล้วก็รอครับผม
ที่อ่อนหวานประกอบภาพรวมเป็นเธอ
เดี๋ยวมันจะขึ้นอะไรของมันมาเองครับผม
ยังคิดถึงไม่ไปไหนไม่ว่านานสักเท่าไรก็ไม่มีใครทั้งนั้นที่แทนเธอได้ลองดูอีกทีได้ไหม
คืออย่างเงี้ยผม
เริ่มต้นอีกทีได้ไหม
เสร็จแล้ว แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผม
หากเธอยังรักกัน
เดี๋ยวเสร็จแล้วอย่าลืม ลบแอปทิ้งครับผม
ลองดูอีกทีได้ไหม
เดี๋ยวจะเข้าเกมให้ดูครับผม
Restart อีกทีได้ไหมอีกแค่สักครั้
เกมอะไรไม่เคยเล่นครับผม
ง แค่เพียงโอกาสได้แก้ตัวกับฉันที่เพิ่งรู้ตัวว่าเคยได้ทำพลาดไป
สตาร์ทครับ
ยัง อีกหลายที่ที่อยากไป
แบบนี้เห็นไหมครับ
อยากใช้เวลากับเธอให้นานกว่านี้
มันจะขึ้นเป็นอย่างนี้ขึ้นมา กดเย็ด จะวืดไป แล้วเราก็จะได้ด่านใหม่มาลุยเลย
ถ้าฉันนั้นได้มีโอกาสอีก
เห็นไหม มันสามารถโกงได้ผม
จะทำให้ดีกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
อืม อันนี้คือซื้อไปแล้วผมก็จะซื้อซ้ำไม่ได้
ยังคิดถึงเสียงหัวเราะ
เพื่อของขายมัน อ่ะทีนี้ผม
และรอยยิ้ม
จะซื้อเอ่ออันนี้ผม
ที่อ่อนหวานประกอบภาพรวมเป็นเธอ ยังคิดถึงไม่ไปไหน ไม่ว่านานสักเท่าไร
โทรศัพท์ไม่ค่อยดีผม
ก็ไม่มีใครทั้งนั้น
อ่ะ ผมถือว่า
ที่แทนเธอ
ก็ ต้องทำแบบนี้ครับผม
ได้
โอเคครับ
ลองดูอีกทีได้ไหม เริ่มต้นอีกทีได้ไหม
อ่าติชมอะไรได้ครับผม
หากเธอยังรักกัน
ก็ ถ้าจะเอาแอปนี้ผมจะลองหาเว็บ
ลองดูอีกทีได้ไหม
เว็บหรือลิงก์ให้ครับผม ว่าผมจำไม่ค่อยได้ละโหลดนานละ
Restart อีกทีได้ไหม อีกแค่
มันคาไว้ในในมือถือไงครับ
สักครั้
ก็โอเคครับ
ง
ขอบคุณที่รับชมครับผมอย่าลืมกด subscribe แล้วอย่าลืมคอมเมนต์แล้วกดไลค์ด้วยครับผม
แค่เพียงโอกาสได้แก้ตัวกับฉันที่เพิ่งรู้
และผิดพลาดประการใดครับผม
ตัว ว่าเคยได้ทำ
คอมเมนต์บอร์ดใต้ล่างได้ครับผม
พลา ดไป
ครับผม นะครับ